วัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางโค้งสุดๆของแม่หนูนะคะ แม่หนูฝันดีฝันได้โตฝันได้เห็ดพี่น้อง โค้งสุดๆของเพิ่นมื้อนี้เคยแม่นเคยคิวอยู่เด้อค่ะ เอาผู้ใดเป็น FC ของแม่หนูนะคะกะมาฟังแม่หนูนะคะเพิ่นจะฝันแบบใดนะคะ ให้เพิ่นเว้าให้ฟังนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC
ซื้อไว้ไปเลขนะ
สิซื้อมื้อนี้ล่ะค่ะ เขียนไว้แล้วอยู่ในกระเป๋าเสื้อนี่ล่ะนี่
เต
จ้ะ
โตที่ให้กันนั่นบ่
แม่นเมื่อคืนนี่ก็เอาเสี่ยง
มันจังใด
เอานอนไว้ทางข้างเสี่ยง เลยมาฝัน
อ
ฝันดีดี
ื ม
ฝันว่าได้หิ้วกะต่าสิไปขายของ ของก็เต็มกะต่าอยู่ มันไปพ้อเพิ่นได้เห็ดพะนะว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดดอกเท่ากำปั้นนี่ม่วนลุงคุงลุงคิงอยู่
อืม เฮ็ดอีหยังนี่นี่บัด
เห็ดเฟียงกับเห็ดนางฟ้าพี่น้องเขาเจ้าเก็บมาพะนะว่าเลยเว้ากันกับย่าพะนะบ่ฝันเห็นย่าจักเที่ย
โอ้ อ๋อ
มาฝันเห็นเพิ่น
จ้ะ
แต่ว่ากิโลละเท่าใดล่ะย่าว่าซั่นว่าเอาย่าส่งก็โลละ80 บาทละล่ะว่าซั่นว่า
อืมห่วย
คันหมู่โตสิเป็นผู้เอาย่าสิให้อยู่โลละ70 บาทว่าซั่นว่าส่ำนี้ล่ะ
ซ้ำบอก ซ้ำบอกโตตัวนี้
นั่นแหล้วเพิ่นก็ว่าส่ำนี้ล่ะไปก็ไปกับผู้ชายเด้แต่ว่าหั้นบ่ลึงหน้าเพิ่นว่าซั่นว่า
ซ้ำได้โตเลยตัวนี้ อืม
เฒ่านั้นว่าเอ้าเจ้าเป็นพ่อค้าแม่ข่อยก็สิพาไปนี่ล่ะว่าซั่นว่าไปละไปนำเขาเจ้านี่ล่ะจังว่าไปพ้อเห็ดนี่
อื ม อืม
ย่าขายเห็ดนี่ล่ะแปลกอยู่ว่าบ่เคยฝันเห็นจักเที่ยฝันเห็นผู้ชายผู้นี้
อืม
แต่ว่าพอตั้งแต่มื้อนั้นแล้วนั่นก่อนที่สิมาฝันได้เห็ดนี่ฝันที่ว่าเว้ากับแม่ป้อไว้นั่น
จ้ะ
ได้บอกอยู่เดะว่าฝันเห็นผู้ชายมามักนั่นแหม
อืม
ว่าฝันเห็นผู้ชายมามักแล้วได้ลูกน้อย ลูกน้อยผันแม่นลูกแฝด
บ่อันนี้ทันได้สอน
ติ
ทันได้สอนอยู่
นั่นล่ะพอแต่เราเอาเลขให้แล้วน่ะ
ทันได้สอน
มาละฝันมื้อรุ่น
จ้ะ
มาฝันมื้อรุ่นที่ว่าได้ลูกน้อย ลูกน้อย
มีแต่ได้กับได้ตัวนี้
แม่นฝันว่าได้ลูกน้อยแฝดว่าซั่นว่าเขามาให้ฮอดสามคนป๊าดสิเอาจั่งใดว่าซั่นว่าเพิ่นเลยว่าผู้นั้นก็เป็นอ้ายอ้ายบ่มีลูกเอาโลดเอาโลดว่าซั่นว่าอ้ายมาเป็นพ่อมันก็ได้ว่าซั่นว่า
อืม
มาปุ้มมักจีบอยากได้ลูกพะนะ
เอาคันแม่
ผู้ชายผู้นั้นแหม
นลัทธินี้ของข่อยนี่คือข่อยได้เลขคือข่อยสิถูกเลขเดะ
เอานั่นแหล้วมันก็เลยว่าบ่เข้าใจว่าเอ้าคือยังฝันเรียงมื้อแท้ว่าซั่นว่า
คันแบบนี้ อืม เออมีแต่ได้กับได้
บัดนี้ผัน
อืม
มาเบิ่งแล้วหมู่เราเอาเลขให้ FC ไว้แล้วเนาะ
อืมแม่น
ก็เลยว่าเอ้าเลขเราเข้าเป๊ะๆแล้วล่ะคันว่าซั่น
อืม
เลยนิ่งเมื่อคืนนี่ก็มาฝันว่าแค่นี้ก็นิ่งอีกก็เลยมันเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงเสี่ยงทางข้างหมอน
อืม เอาไว้เอาไปเสี่ยงอืม
ข้างหมอนเลย ก็เลยมาฝันจั่งซี้ล่ะ
มันเป็นเลขตัวใดทีนี้บัดนี้
เขียนใส่กระดาษ
เออ นั่นล่ะ มันจะเป็นหลายตัวบ่หรือว่าจั่งใด
บ่หลาย
บ่เอาเสี่ยง
เพราะว่าพับจั่งซี้นี่
พับจัง
นี่พับจั่งซี้ นี่พับจั่งซี้ นี่ล่ะมันพับอยู่ลายเก่ามันนี่ล่ะจั่งซี้ เขียนกลับไปกลับมาซื่อๆแม่น
มันอยู่แบบนี้แม่นบ่ โอ้ เอาพี่น้อง มันเลขตัวเก่าโชว์ขึ้นได้อยู่
เออเอานั่นล่ะเฮ็ดให้เบิ่งโลด
นี่แหมพี่น้องเพิ่นเอาตัวนี้แหม
บัดนี้ตัวหน้ามันอีกทางเทิงนั่นก็
122 221 22แล้วก็21 12
นี่ล่ะเสี่ยงมาก็เลย
แล้วกัน4114มันเป็นเลขตัวเดียวกันแค่กลับกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้มันเป็นตัวเก่าหรือมันจะมาออกอีหลีเนาะ
จังว่านั่นล่ะ
ว่าตัวเก่า
นี่ล่ะก็เขียนไว้จั่งซี้ล่ะเพราะว่าสิไปซื้อ
มาฝันได้ลูกแฝดอีก
จ้านี่ล่ะสิไปซื้อก็เลยมาฝัน
ลูกแฝดมันก็เป็น22ก็ได้
2244เด้อเพราะว่าสองตัวนั่นสองสองตัวนี่มันสิสองสองเที่ยแม่นบ่เนี่ยมันสิเป็นสองสองเที่ยมันก็สิเป็น2244เนี่ยเพราะว่ามันกลับแหมอวยหัวอวยหางมันกลับซื่อๆจั่งซี้นะแต่ว่าอันที่เพิ่นมาบอกนั่นว่าเห็ดกิโลละ80กับอัน70นั่นก็เอาไว้แหน่
44 ก็ได้ เอาไว้อยู่
จ้ะเพราะว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลยน่ะนะ
อันนี้บอกเป็นตัว
จ้ะเพิ่นบอกเป็นตัวเลยผู้หญิงผู้นั้นก็มาอ่านเป็นย่านั่นผู้เพิ่นขายให้นั่น
บอกเป็นตัวอันเลขตัวนี้ก็คือที่เอามานอนเฮี้ยงก็คือ 122
แม่น จ้ะ
221
อืม
แค่นี้ก็ให้เพิ่นซื้อซับอยู่ในนี่เอา
แม่น
เพราะว่าเฮาให้ไปแล้วดิเฮาให้ไปแล้วตาตองบ่แม่นตาตองงวดดอกมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะ
จ้ะ แม่นเมื่อวานเมื่อก่อนล่ะเลยมาฝันนั่นฝันว่าได้ลูกน้อยนั่นล่ะ
มันก็จะเป็นแค่นี้นี่เนาะออกมาจั่งซี้เนาะ
แม่น แม่น
ก็จะเป็นตัวนี้
อันตัวนี้นี่มันเป็นลูกแฝดลูกแฝดนี่2ต่อ2มันก็เป็นอันเล่นสี่
เอาซีซีติ
แม่น44 42เท่านั้นล่ะส่ำนั้นเพราะว่าฝันว่าได้ลูกแฝด
เออ
สองคนเขาเอามาให้ฮอดสามพู้น
มาให้เป็น3พุ่นละว่าติ
แม่นมาให้ฮอดเป็นสามเลยว่าอุ๊ยบ่เอา
แฝด3ก็4 4 4 2 2 2พุ่นแล้ว
อืม แม่นก็เลยว่าโอ้อย่าเอาหลายหลายเถาะว่าซั้นว่า
แต่เลขสัญจรมันอาจจะมาเบิ่นเขาว่าอยู่เด้
ติ
เลขสัญจรเด้มันเขาไปสัญจรอยู่เชียงใหม่
บ่
นี่แหละมันก็เลยเข้าเป้าแล้ว
จ้ะ
เข้าเป้าแล้ว อุ้ย พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย
มาเสียบเลย
แหม กล้องข่อย ข่อยผันมาดึงสาดข่อยนี่ล่ะ เฮ็ดเอง
ปิดไว้โลด ลืมข้าว
โอ้ย ตายตาย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ มาดึงสาดเอานี่ล่ะนี่
เอาปากกาเจ้าของ
เอาปากกาเรียนเขา
โนไปหัว หัวเสียบทิ่มปึ๊บบัดนี้
หัวเสียบ ขอโทษขออภัยพี่น้อง
นี่ตัว
จะไปตัดออกได้วะนี่ มันกะ เลขกะ มันก็จะมี 14 อีกบ่แม่นติ
มีตัว
เออ 14 เพราะว่าพับตรงนั้นมันมี 14 อ้าว นี่ มันก็จะเป็นเลขตัวเก่าล่ะ หังลงไว้ เพราะว่าซ้ำเจ้าเอาเสี่ยงเนาะ
แม่นจ้ะ
เจ้าเอาเสี่ยงตัวทางนี้ แต่ว่าหันในความฝันนั่น สอนเพิ่นฟังอีกแน่นี่
ได้
อันที่บอกโตนี่
ได้เห็ด พายกะต่าไป สิไปขายของเป็นแม่ค้าพะนะ มีผู้ชายผู้หนึ่งเด้ เพิ่นย่างออกไปนำเด้ เพิ่นย่างออกไปนำแล้วเพิ่นมาบอกแหม ว่า เอา สิพาไปค้า แต่ว่านำเบิ่งนั่นแม่นเป็นผู้เฒ่าล่ะ บ่แม่นว่าเป็นคนหนุ่มดอกผู้นั้น เพราะว่าคันแม่นพ่อนั่นก็ ลาวก็ได้ 80 ปี พอไปฮอดหั่นล่ะ ละว่า เหลียวเห็นย่าบัดนี้ ย่าเพิ่นอยู่ทางกุมภาวาพุ้นนะ เอ้า คือสิได้ไปจั่งซั้น ว่าซั่นว่า เอ้า ละว่าเฮือนก็เฮือนเขาเจ้าอยู่ แนมเบิ่ง ซื้ออัน ย่าผู้ย่านั่นว่า ย่าปลูกเห็ด มันมีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆ แหม ท่อกำปั้นนี่แหม คันว่าเห็ดนางฟ้าว่าซั่นก็ท่อฝ่ามือเฮานี่เป็นเปิ้นขาวเพ้อเว่อปีเบ้อยู่แหม ป๊าด สะออนดอกเห็ด ย่าเอาโลละเท่าใด เอ้า คันผู้อื่นย่าก็เอา 80 คันโตน่ะย่าให้ 70 เพิ่นว่าจั่งซี้แหม ก็เว้าส่ำนั่น ก็ได้เห็ดแล้วก็ โอ๊ย ข้อยบ้านเกิดข้อยแล้วข้อยก็ฮู้เมียอยู่แล้ว บ้านเกิดข้อย ข้อยอยู่ไสข้อยก็ฮู้จักดอก ข้อยประกาศหาก็ได้ ว่าจั่งซี้แหม ก็ฮู้เมียขึ้นเลยแหม ว่าแต่ฮู้เมียขึ้นก็ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำแล้วบัดนี้ แม่ฝันตัวนี้ว่าซั่นว่า เอ้า มันเบิ่งข้าง เพิ่นแม่นเจ้าของเอาใบเลขไว้ทางข้าง ซั่นเด้
หรือฝันดีหรือว่าจะเป็นเลขตัวนี้เนาะ
จ้า
อันนี้คือเอาเสี่ยง
แม่น เลขนะ เอานอนไปทางข้างเจ้าของน่ะ
มันก็ซ้ำเสี่ยงนั่นล่ะ เลขตัวนี้คือซะเสี่ยง
ว่าโทรศัพท์ ขยายออก ปิ่นหัวลง โทรศัพท์หัวเสียบลงว่าหั้น ปิ้นหัวเลขก็บ่มีตัวปิ้นนะ ไปปิ้นไปลายใด ปิ้นไปลายใดเอ้าคันปิ้นบ่ได้ปิ้นดอก
<laughs> บ่ต้องปิ้นล่ะ
เนาะ
เออ มันเข้าแล้วเต็มๆละล่ะ
มันเข้าแล้วเนาะ
มันเข้าเต็มๆแล้วล่ะ พี่น้อง โตเพิ่นเอาเคียงข้าง เอาเฮี้ยงข้างไว้ก็มี122แล้วก็221
แม่น
12ก็แยกแยะให้ก็22ว่าได้ลูกแฝด
จ้ะ
ก็เลยเอา44ไว้นำกับ42 14ก็มีเนาะอยู่ในโตที่เสี่ยงน่ะ
แม่นอยู่ในสิเสี่ยงไว้
มันจะมีสามโต
มี แต่ว่าฝันว่าได้ลูกน้อยย้านเจ้าของลืม
อืม
ก็เลยเขียนใส่กระดาษไว้ว่า
อืม
เอ้า ว่าซั้น ไปแนมเบิ่ง คันคือจั่งมื้อรุนมาอีกก็คือจั่งมาฝันอีก ก็เลยว่า เอ้า
อืม
มื้อนั้นบ่ได้เอากระดาษใส่ไว้เดะ
อืม
เขียนไว้แล้วตั้งแต่มื้อกับแม่ป้อนั่นบ่ได้เอากระดาษใส่ไว้ บัดนี้เลยมาว่าเจ้าของคิดพ้อก็เลยเอาออกจากกระเป๋า ก็เลยเอามาเสี่ยงเบิ่งทางข้าง
อืม อืม
ว่ามันสิเป็นเลข
ได้อธิษฐานบ่
อธิษฐานเดะเมื่อคืนบอกแม่เดะว่าให้ถูกเลขสามตัวเด้อแม่ว่าซั้น
ติ อ๋อ อ๋อ
บ่มีเดะว่าซั้นว่าลูกหลานก็บ่มีเพราะว่าหยังว่าติ เขาโทรมาบอกว่าจักรยานไฟฟ้าน่ะส่งไปแล้วมันเป็นชื่อแม่ออกให้แม่นบ่ ชื่อเจ้าของออกบ่ได้
อืม
ส่งเขาไปแล้วมัน18,000 19,000จั่งซี้นะ
อืม
เลยเหลืออยู่1,600เขาว่า
อืม
เหลืออยู่1,600นี่คือเขาหักเอาดอกมันอิหยังซี้เวลาเขามาติดตามเขาเอาไปหมดแล้วเดะ
อืม
ก็เลยถามเขาไป เขาว่าค่าซ่อม5,000
อื
มื้อวานนี้บ่มีเงินซ่อมแล้วว่าซั้นว่า
ม
รึเพิ่นสิมาเอิ้นมื้อคืนนี้
อืม
เพราะว่าเด็กน้อยเขาว่าเขาได้ยินเสียงเพิ่นืเอิ้น
อ ม ติ
แม่น
อ้าวพี่น้องผู้ใดสิถูกเลขนำแม่หนูค่ะเที่ยมันออกเนาะก็จั่งซอยแม่หนูเด้อแม่หนู
จักรยานไฟฟ้านั่นเป็นชื่อเพิ่น
จักรยาน
เพิ่นอาจสิแบบว่าห่วงรึอิหยังแม่น
ไฟฟ้า ห่วงติ บัดนี้
เพราะว่าอีน้องมิ้นว่าได้ยินเสียงเพิ่นมาเอิ้นเมื่อคืน
เหลือเงินที่บ่ให้เขาเท่าใดก็1,600 พี่น้อง
1,600บัดนี้เลยว่าเอาไปเขาไปซ่อมเบิ่ง
อ๋อ
มันเลยโทรมาบอกว่า5,000 ค่าซ่อมนั่น
โอ้ค่าซ่อม5,000
แม่น มันก็มันข้อยส่งไปน่ะคือข้อยบ่ได้ขี่เดะ
พู้นน่ะค่าซ่อมเอง
ข้อยบ่ได้ขี่เลยเด้อค่ะ
อืม
เพราะว่าหยัง รถนี่มันร้างมาตั้งแต่มันได้5 เดือน6 เดือน
อืม
จอดไว้เราก็ส่งงวดเขาตลอดจั่งซี้นะ
อ่ะ จ้ะ ก็ขอขอบคุณแม่หนูเนาะค่ะเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ที่ให้แนวทางนะคะค่ะก็โชคโชคหมานหมานนำกันนะคะแม่หนูเพิ่นก็ให้แนวทางไว้นะคะกะผู้ใดขันถืกนำแม่หนูกะจังซอยเหลือเพิ่นนะคะมีน้ำจิตน้ำใจนะคะพี่น้องเพิ่นก็ติดจักรยานไฟฟ้าอยู่ว่าซั่นว่า กะเพิ่นก็ได้เอาไปเสี่ยงเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เอาเลขไปเสี่ยง ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เลขเพิ่นเอาไปเสี่ยงก็เลย แต่ว่าในความฝันที่เพิ่นเสี่ยงนั่น เพิ่นว่าไปซื้อเห็ด ราคาเห็ดก็ 80 บาท ผู้หนึ่งก็ว่า 70 บาทนะคะ พี่น้อง บอกเป็นโตค่ะ โตนั้นบอกเป็นโต แต่เพิ่นเอาเสี่ยงนี่เด้อค่ะ วงไว้นี่เด้อค่ะ เอฟซี พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮา งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะคะ มื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ล่ะสิลงทันบ่ค่ะพี่น้อง โชคโชคหมานหมานนะเด้อค่ะ โชคโชคหมานหมาน ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ